กระดาษดำนี่ครับ มันเหมือนกับออดิตภาคใต้ไหมครับ ไม่เหมือนใช่ไหมมันคนละอย่างกันใช่ไหม
ทุกอย่าง
อ๋อท่านผู้ชมมันคนละอย่างกันนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า10 ปีเนาะ นี่ครับสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่แม่ใช้อะไรในการปลูกบ้างครับ
มีดินผสมปุ๋ยคอก
ดิน อ๋อปุ๋ยคอกแล้วก็มาแล้วก็ ราคาเริ่มแรกแม่ก็ขายราคาเบาๆเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็เริ่มขยับแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ
หลักร้อย ขายเรื่อย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ก้านสีขาวกว่า
ๆเห็นชัดกว่า
เห็นชัดกว่า
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเมียหรือเปล่าครับ
ตัวเมียค่ะ
มาดูตัวเมียนี่ครับมาดูใกล้ๆกับตัวเมียความแตกก็ไม่เป็นไรมันก็จะถอดร่องขึ้นมาพวกนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มันถอดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมครับนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ของคุณปลูกเพิ่นก็ปลูกแก้วสารพัดนึกไว้จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็แก้วสารพัดนึกป่ะครับแม่
ไอ้นั้น กุมารดำ
อ๋อกุมารดำเพิ่นก็มีใหญ่ก้านแข็งแรงดูครับ สวยเขาบอกแม่บอกว่ามันออกลูกจนขายลูกคุ้มมาก
ค่ะ
ลูกคนขายต้นที่หนึ่งต้นเท่าไหร่นะ
หลักร้อย
หลักร้อยอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะสบู่เลือดหรือเปล่า
บอนดำสบู่เลือดค่ะ
บอนดำสบู่เลือดนะครับนี่ครับท่านผู้ชมลักษณะมันเป็นยังไงครับตอนนี้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะ ใบจะเรียวยาวหยักหยัก
ใบ เรียวยาว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชม บอนสีนะครับ ไม้กระแสนะครับซึ่ง มีเยอะมากนะครับบ้านคุณแม่นะครับเพิ่นก็มีอาชีพปลูกต้นไม้นะครับหลากหลายชนิดนะครับหลากหลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ประดับนะครับนี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับพิกัดเพิ่นอยู่ที่บ้านขวาวนะครับหมู่16ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเจอคุณแม่แล้วครับแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานก็จะขออนุญาตพาคุณแม่ชมสวนคุณแม่หน่อยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ ครับว่าคุณแม่เพิ่นปลูกอะไรบ้างนะครับที่จะให้แนะนำท่านผู้ชมนะครับนี่ครับตัวแรกของคุณแม่ก็คือนี่ครับ
อีเหนาค่ะ
อ๋ออีเหนานะครับฟอร์มใหญ่ไหมครับนี่
ใหญ่ค่ะ
โอ้อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมครับแม่ครับ
ค่ะ
ฟอร์มแม่พันธุ์ดูครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้แม่เพิ่นใช้อะไรเนี่ยครับ มะกรูด
มะกรูด
โอ้ยมะกรูดเนาะ
ค่ะ
แม่ใช้เพื่ออะไรครับนี่ครับ
กัดสีค่ะ
อ๋อท่านผู้ชมนะครับร้านนี้นะครับเพิ่น มีสูตรเด็ดก็คือใช้ น้ำของมะกรูด
ค่ะ
บีบน้ำมันออกหรือยังไงครับหรือวางเป็นแผ่น
ไม่ค่ะทั้งแผ่นเลยค่ะ
อ๋อวางเป็นแผ่นนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเคล็ดลับของคุณแม่ที่จะทำให้
ค่ะ
อีเหนาเนาะ
กัดสีค่ะ
กัดสีดูสิครับดูสิครับท่านผู้ชม ลักษณะของเขากัดสีเนาะครับ
ค่ะ
ฟอร์มนี้ปลูกนานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่แม่ใช้อะไรในการปลูกบ้างครับ
มีดินผสมปุ๋ยคอก
ดิน อ๋อปุ๋ยคอกแล้วก็
ดินนิดหน่อย
ดินนิดหน่อยดินร่วนใช่ไหมครับ
ค่ะดิน
ดินร่วนแล้วก็มีแกบด้วยไหมแกบเผา
แกบเผา ค่ะ
แล้วก็มีมะกรูดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปุ๋ยนี่ใช้เป็นปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยคอก
ใช้เป็นปุ๋ยคอกเคมีได้ไหมครับ
ค่ะ เคมีนิดหน่อยค่ะ
เคมีได้นิดหน่อยใส่เยอะไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้
ใส่เดี๋ยวมันจะกัดตายใช่ไหม
ค่ะมันจะ
ทำให้ต้นโทรมเหรอครับ
ค่ะโทรม
ต้นโทรมนี่ครับเป็นเคล็ดลับของคุณแม่
ค่ะ
นะครับมาดูตัวต่อมานี่ก็คือ พันธุ์ของ
กวนอิมค่ะ
นี่กวนอิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ ฟอร์มนี้เท่าไหร่นะครับราคา
ค่ะอยู่ที่500ขึ้นค่ะ
อ๋อ500ขึ้นไป
ค่ะ
ตามกระแสเนาะ
ค่ะ
ตามกระแสนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ฟอร์มปลูกนานหรือยังครับนี่ครับ
3 เดือนได้ค่ะ
อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะได้
อ๋อเป็นฟอร์มแม่พันธุ์3 เดือนแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ดูสิครับนี่ครับมีลูกเขาด้วยนะครับนี่ครับ เล็กๆเนี่ยอ๋อ สวยมากเลยนะครับนี่ก็อันนี้ก็กวนอิมเนาะ
ค่ะกวนอิม
อ๋อกวนอิมจะคล้ายๆกับสหเดชะเนาะ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันตรงที่จุดเขาบอกว่าจุดของสีชมพูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรง
สะดือ
สะดือเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับแล้วก็จะมีเพิ่นก็จะมีอันนี้ก็คือ
แก้วสารพัด
แก้วสารพัดนึกเนาะ
ค่ะ
อันนี้ปลูกเหมือนกันกับ ปลูกเหมือนกันกับบอนไหมครับแก้วสารพัดนึก
คล้ายๆกันค่ะเหมือนกัน
ปุ๋ยสูตรเคมีอะไรเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
อ๋อฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับนี่ครับแม่ราคา
ประมาณ500ขึ้นค่ะ
อ๋อ500ขึ้นไป
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมดูสีครับ มันเขียวแล้วก็ โดดเด่นเนาะ
ค่ะ
สูตรก็คือปลูกเหมือนกันปลูกนานหรือยังครับไซส์ฟอร์มประมาณนี้ครับ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือนแม่ทำอาชีพในการปลูกบอนนี่นานหรือยังครับ
เพิ่งเริ่มมาได้3-4 เดือน
อ๋อเพิ่งเริ่มได้3-4 เดือนแต่ปลูกไม้ประดับ
ค่ะ มาก่อนค่ะ
อื่นๆ ปลูกไม้ประดับมา
10 ปี
เป็น10 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับแม่เขามีความชำนาญในเรื่องของการ
ค่ะ
ปลูกไม้ประดับถึง10 ปีแล้วก็เพิ่งมาเริ่มดู ศึกษาก็ขยายพันธุ์บอนเนาะ
ค่ะ
3 เดือนเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะนี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็นช่องทางการประกอบอาชีพอีกช่องทางหนึ่งพอกระแสมันมาแล้วก็ ราคาเริ่มแรกแม่ก็ขายราคาเบาๆเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็เริ่มขยับแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ
หลักร้อย ค่ะเรื่อย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นการอยู่บ้านอย่างไรให้มีรายได้
ๆค่ะ
นอกจากทำนาปลูกทำสวนเนาะ
ค่ะ
ก็วันเวลาว่างๆก็มาทำการ ปลูกขยายพันธุ์บอนมาดูบอนต่อมานี่ท่านผู้ชม พันธุ์นี้สวยมากเลยนี่ครับ
ค่ะ สุวรรณค่ะ
อ๋อนี่หงสุวรรณตัวนี้จะแตกต่างจากฟอร์มอื่นที่เคยเห็น
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะว่าอะไรครับแม่
สงสัยจะกลาย
อ๋อมันกลายหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
อ๋อแม่เขาบอกว่ามันกลายนะครับอันนี้ได้เป็นการผ่าหัวหรือเป็นเมล็ด
หัวค่ะ
เป็นหัว
ค่ะ
ผ่าหัว
ไม่ได้ผ่าค่ะ มีหัว
อ๋
แยกหัว
อแยกหัว
ค่ะ
มันแยกหัวแต่มันกลายนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ลักษณะกลายมันก็โดดเด่นนะครับ
ค่ะ โอเค
ก็คือมันโอเคแล้วก็สวย
ค่ะ
ถึงแม้ว่ากลายแต่เขากลายในลักษณะของ มันมีค่าเนาะ
ค่ะ
สวยแล้วก็โดดเด่นมากเป็นฟอร์มกอปลูกนานหรือยังน่าจะเป็นปีแล้วมั้งครับนี่
ปีค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมดูลูกเขานะครับท่านแม่เขาบอกว่าปีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ประมาณปี
นี่ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับราคามันแพงไหมครับตอนนี้
ถ้า
กี่พันแล้วเนี่ย
ตามท้องตลาดก็ประมาณ 5,000
5,000นะครับท่านผู้ชม ไม่เบานะครับนี่ครับโอ้สวยมากเลยนะครับใบพลิ้วเลยนะครับ
ค่ะ
โดดเด่นมากเลยนะครับแม่พันธุ์ปลูกไว้เนี่ยเป็นแม่พันธุ์หรือปลูกจำหน่าย
แม่พันธุ์ค่ะ
อันนี้ปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์ของทางร้านของคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วตัวต่อมามันก็จะมีนี่ครับ
นางไหม
นางไหม ตัวนี้มันใบมันจะเป็นไม่
ใบไหม้
สาเหตุที่มันไหม้เพราะอะไรครับอธิบายให้ท่านผู้ชมหน่อย
อากาศแห้ง
อากาศ
แล้วก็ลง
ช่วงเข้าฤดูหนาวจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อท่านผู้ชม
อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมแล้วก็กำลังปลูกบอนไหมอากาศมันเปลี่ยน
ค่ะ
มันก็จะทำให้
ใบไหม้
ใบมันเกิดไหม้แต่มันก็จะมีการ
ค่ะ ทิ้งใบ
ทิ้งใบแล้วก็
ค่ะ เหลือหัว
ถอดปล้องไหม
ถอดใหม่ค่ะ
ถอดใหม่นะครับตอนนี้ก็คือฤดูหนาวเขาจะมีลักษณะการลงหัว
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นลักษณะของ พันธุ์นางไหมนี่ครับลักษณะเขาถอดปล้อง
ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยมันถอดไข่ขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
การดูแล นางไหมฤดูหนาวคุณแม่มีเคล็ดลับยังไงให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่องรายการช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสาน หรือ
ถ้ามีตู้อบ เข้าตู้อบ
เข้าตู้อบ
ค่ะ จะดีที่สุด
อ๋อ ท่านผู้ชมครับถ้าเรามีตู้อบให้เอาตู้อบเพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนะครับวันนี้แม่คนวางไว้ข้างนอกเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยมีปัจจัยส่งผลให้มันใบมันไหม้แต่มันก็ไม่เป็นไรมันก็จะถอดปล้องขึ้นมาเพื่อนเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ
มันถอดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมครับนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ของคุณแม่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาฟอร์มแม่พันธุ์นี้มันอยู่ราคาเท่าไหร่ช่วงนี้
หลัก 5,000 ขึ้น
5,000 ขึ้นนะครับอันนี้แม่ปลูกนานหรือยังครับฟอร์มนี้
ปลูกมา เป็นปีแล้วค่ะ
ท่านผู้ชม ปลูกเป็นปีตอนนี้ขยายพันธุ์ได้ลูกมันหรือยังครับฟอร์มนี้
ได้เยอะค่ะ
โอ้ได้เยอะแล้วก็ขายไปเยอะแล้ว
ค่ะขายไปเยอะแล้วค่ะ
คุ้มแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพราะคุณแม่ลงทุนคุ้มเลยนะครับก็คือตอนนั้นช่วงนางไหมมันขึ้นเนาะ
ค่ะ
ราคาขึ้นแล้วก็แม่คุณก็ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
นี่มาดูต่อมานี่ก็คือห่อเงินหรือเปล่าแม่
หอเงิน
นี่ห่อเงินนะครับ ดูสิครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตลูกๆมันเนี่ยเขาขายราคาเท่าไหร่ครับห่อเงินเนี่ย
หลักร้อย 200-300ค่ะ
หลักร้อย200-300แล้วแต่รุ่นขนาด
ค่ะแล้วแต่รุ่นไซส์
ไซส์เนาะแสดงว่าเขาออกลูกมาหนึ่งต้นเนี่ยได้เงินเลย
ค่ะ
นั่นก็คือออกลูกแล้วก็มีอันนี้เป็นฟอร์มแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมดูใกล้ๆก็คือ ห่อเงินเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของความเชื่อ
ค่ะ
เป็นไม้มงคล
ค่ะ
บอนมงคลเนาะ ก็เชื่อในเรื่องของการห่อเงินเก็บเงินเก็บทอง
ค่ะ
เนี่ยครับไม้มงคลอีกเช่นหนึ่งที่ท่านผู้ชมมีก็ควรซื้อประดับบ้านหรือร้านกาแฟร้านอาหารก็ซื้อไปประดับสร้าง บารมีสร้างเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
ห่อเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ นะครับเป็นไม้มงคล
ค่ะ
ก็ขายดีเนาะ
ดีค่ะ
อ๋อขายดีมากเลยครับนี่เดี๋ยวครับมาดูตรงนี้ต่อนี่ อันนี้ก็คือ
แก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ
แก้วสารพัดนึกแต่ ตัวผู้
ค่ะ
มันมีความแตกต่างระหว่างตัวเมียกับตัวผู้แม่อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับเพราะว่าท่านผู้ชมเพิ่งเข้าวงการ
แตกต่างกันค่ะ ตัวผู้ใบจะ หยักๆค่ะ เป็นหยักเป็นหยัก
นี่ครับท่านผู้ชม
ใบจะหยักหยัก
ตัวผู้ใบจะหยักหยักแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงต่อครับ
ใบจะใหญ่กว่า
ใบใหญ่กว่านี่ครับท่านผู้ชมใบใหญ่กว่าแล้วยังไงต่อครับแม่
แล้วก็ ก้านสีก็จะขาว
ก้านสีขาวกว่า
เห็นชัดกว่า
เห็นชัดกว่า
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเมียหรือเปล่าครับ
ตัวเมียค่ะ
มาดูตัวเมียนี่ครับมาดูใกล้ๆกับตัวเมียความแตกต่าง ตัวเมียก็คือ
ใบจะเรียว
ใบจะเรียว
ค่ะ ใบเรียวแล้วก็ไม่ค่อยจะใหญ่
ไม่ค่อยจะใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับปลูกคนก็ปลูกแก้วสารพัดนึกไว้จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็แก้วสารพัดนึกไหมครับแม่
ไอ้นั้น กุมารดำ
อ๋อกุมารดำเพิ่นก็มีกุมารดำด้วยนะครับเนี่ยครับ แม่ครับฝากเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมที่รับชมหน่อยครับเผื่อเพิ่นโทรมาสอบถามการเลี้ยงการดูแลหรือสอบถามราคาครับฝากได้เลยครับ
087
ครับ
262
ครับ
1141ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อีกครั้งในเบอร์คลิปนะครับก่อนไปต่อนะครับเดี๋ยวเรามาชมบอนตัวต่อไปกันต่อนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ครับอันนี้นี่สวยมากเลย
หงเหินค่ะ
นี่หงเหินอันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไว้ที่บ้านหนึ่งต้นนี่ครับหงเหิน ฟอร์มแม่พันธุ์เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชม ร้านนี้นะครับร้านคุณแม่ชื่อ
ชื่อเขียวค่ะ
คุณแม่เขียวนะครับพิกัดอยู่ที่
บ้านเขาเบา
บ้านขวาวหมู่
16ค่ะ
16ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาติดต่อคุณแม่ได้คุณแม่เขามีแม่พันธุ์เยอะมากเลยนะครับ หงเหินเนาะสวยฟอร์มแม่พันธุ์ดูสิ
ค่ะ
ทุก เพิ่นจะใช้มันมะกรูด
ใช่ค่ะ
กัดสีดูสิครับ
มะนาวก็ได้
ใช้มะนาวก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เห็นบางร้านเขาจะใช้มะขามกับก้ามปูแม่ได้ใช้บ้างไหมครับ
ไม่เคยใช้ค่ะ
อ๋อแม่ทางนี้แม่ไม่ได้เคยใช้
ค่ะ
เป็นสูตรลับของแต่ละคนเนาะ
ใช่ค่ะ
พอเป็นเคล็ดลับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้อันเดียวกันไหมครับนี่อันนี้
ปาเต้ค่ะ
ปาเตะเนาะ เนี่ย ลายจุด
คล้ายๆกัน
ปาเตะเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษครับท่านผู้ชมมันจะมีเลขออก เนี่ยครับเหมือนหัวหวยอะครับถ้าบ้านไหนเขาสมพงกับปาเตะเนี่ยครับ มันก็จะมีเลขออกก็จะทำให้ถูกหวยได้ นี่ครับปาเตะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปีขุยมะพร้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากท้องตลาดเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับดูบรรยากาศนี่ครับ นี่อันนี้ฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ300 ถึง 500ค่ะ
อ๋อ300 ถึง 500นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมถูกมากเลยนะครับฟอร์มแม่เพิ่นจะเป็นฟอร์มที่ แข็งแรงเนาะ แม่เขาจะปล่อย แม่ตัวสอนที่มันแข็งแรง
ค่ะ
ให้ลูกค้านะครับนี่ครับแล้วนอกจากนี้เพิ่นก็จะมีอะไรนี่ ตัวนี้บัวแดงหรือเปล่าเนาะ
ช้างเผือกค่ะ
อ๋อช้างเผือกช้างเผือกใบบัวนี่เปล่า
ใช่ค่ะ
ช้างเผือกใบบัวนะครับนี่ครับ ช้างเผือกใบบัวแล้วก็มี
ฮกหลง
ฮกหลง พวกฮกหลงกัดสีสวยมากเลยท่านผู้ชม ดูสิครับใบยังกับหางนกยูงอะครับ เนี่ยฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่มากสวยมากเลยฟอร์มมันกัดสีอะ
ที่500
500ขึ้นไปนะครับราคาก็คล้ายๆกันนะครับที่ถามมากับ หลายๆร้านแล้วก็จะมีนี
กวน่อูค่ะ
กวนอู
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับแดงเลือดสดเลยนะครับท่านผู้ชมใบดูสิครับดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับโอ้สวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีกวนอูกวนอูแพงไหมครับ ช่วงนี้
อยู่ที่ ขณะนี้ประมาณหลักพันค่ะ
อ๋อหลักพัน
ค่ะ
เพราะว่ากระแสมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่อย่างนี้มันก็จะมีแบบนี้นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู บอน Black Magic กันต่อนะ มันก็จะปลูกไว้นี่ก็จะมีไม้ประดับต่างๆนะครับท่านผู้ชมเยอะมากเพราะว่าแม่เพิ่นจะมีอาชีพในการปลูกไม้ประดับ ไว้ที่บ้านแล้วก็มีเยอะมากมายนะครับท่านผู้ชมครับมาดู Black Magic กันต่อนะครับนี่ครับ โอ้โหฟอร์มใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
อายุกี่เดือนแล้วครับกี่ปีแล้วเนี่ยครับ
ประมาณ4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือนนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นมันราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคาอยู่หลักร้อย
ราคาอยู่ที่หลักร้อยแต่ตอนนี้ฟอร์มนี้มัน
หลักพัน
หลักพันแล้วนะครับโอ้ยดีใจกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ได้มายังไงครับตอนนั้น
แลกเปลี่ยนกับเพื่อนมาค่ะ
อ๋อเพิ่นแลกเปลี่ยนกับเพื่อนแล้วตอนนี้ก็คือมัน เห็นแม่บอกว่ามันให้ลูกเยอะ
ค่ะ
แม่มีเคล็ดลับยังไงให้ Black Magic มันออกลูกเยอะครับ ที่คุณแม่สูตรคุณแม่แล้วครับ
ใส่ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยเหมือนที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มีขี้วัว
แล้วก็มีปุ๋ยยู
ครับ
เคมีผสม
อ๋อเคมีผสมนิดหน่อย
นิดหน่อย ค่ะ
นี่ครับลำก้านดูครับท่านผู้ชม มันจะดำมากเลยนะครับก้านใหญ่ก้านแข็งแรงดูครับ สวยเขาบอกแม่บอกว่ามันออกลูกจนขายลูกคุ้มมาก
ค่ะ
ลูกคนขายต้นที่หนึ่งต้นเท่าไหร่นะ
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยอย่าดูถูกแบ็คเมจิกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันออกลูกเยอะ
ค่ะ
ลูกไวแล้วก็ขายคล่องเนาะ
ใช่ค่ะ
มันข้อดีของแบ็คเมจิกครับท่านผู้ชม มันออกลูกไวแล้วก็ขายคล่อง
ค่ะ
นะครับ นี่ครับก็พิกัดนี้มาติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับบรรยากาศ หน้าร้านนี่ครับสวยมากเลยนะครับ โอ้โห วันนี้ที่บ้านคุณแม่เพิ่นก็จะมี ช้าง เขาเรียกว่าอะไรนะสบู่เลือดหรือเปล่า
บอนดำสบู่เลือดค่ะ
บอนดำสบู่เลือดนะครับนี่ครับท่านผู้ชมลักษณะมันเป็นยังไงครับตอนนี้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะ ใบจะเรียวยาวหยักๆค่ะ
ใบ เรียวยาวหยักๆใช่ไหมครับ เงาเลยนะครับของคุณแม่เขานี่ครับ
ค่ะ
เงานะครับดูลำก้านดูก้านของกันก่อนนะครับ ก้านมันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ
ดำน้ำตาล
ดำน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับโอ้ตอนนี้มันดอกแล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมมาดูดอกมันใกล้ๆนะครับเพราะว่าถ่ายหลายร้านมันยังไม่มีดอก
ค่ะ
อ๋อดอกมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมออกดอกแล้ว ลำก้านสีน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
สีน้ำตาลและหลังก้านใบเดี๋ยวที่ท่านผู้ชมคลิกให้ดู นี่ครับมันจะเป็นสีม่วงเงินเนาะ
ออกสีม่วงๆค่ะ
นี่ครับลักษณะพิเศษของ เขาเรียกว่าอะไรนะสบู่เลือด
สบู่เลือด
ใต้การใบมันจะเป็นสี เลือด ม่วงเงินเงินเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หูใบมันจะเป็นไงมันจะชิดเนาะ
ค่ะ
เนี่ยหูใบอย่างเงี้ยมันจะชิดเข้าหาครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยมันชิดเข้าหานะครับ มันจัดอยู่ในตระกูลบอนเนาะ
ค่ะ
ตระกูลบอนอันนี้คือข้อแตกต่าง นี่ครับแข็งแรงฟอร์มนี้มันราคาเท่าไหร่ครับ
หลักพันค่ะ
หลักพัน
ค่ะ
ขนาดอายุเท่าไหร่แล้วครับหลักพันอยู่ตัวได้ขนาดนี้
ประมาณ5 เดือน
โอ้5 เดือนแสดงว่ามัน5 เดือนนี้มันเริ่มดอกแล้ว
ค่ะ
แข็งแรงมากเลี้ยงเหมือนอะโลคาเซียทั่วไปเหมือนบอน
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย อ๋อเทคนิคก็คือเลี้ยงทุกอย่างก็คือจุดเด่นก็คือ มันมีความเงาตรงก้านใบด้านหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
หูเข้านะครับใบมันจะเหมือนกระดาษ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวแม่เพิ่นพาไปดูตัว เขาเรียกว่าเผือกดำเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่กระดาษดำ
กระดาษดำ
ไปดูกระดาษดำกันต่อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่เพิ่นพาไปนะครับ อันนี้ก็ของคุณแม่ใช่ไหมครับ โอ้นี่ท่านผู้ชมนอกจากเพิ่นนี้เพิ่นก็จะมีอยู่หน้าร้านเป็นสวนคุณแม่เพิ่นจะมีต้นอะไรนี่ครับแม่ นี่
จันผา
อ๋อจันผาโอ้แม่ฟอร์มพิกัดนี้มีจันผาเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ฟอร์มกระถางเท่าไหร่ครับนี่ครับ
หลักร้อยค่ะ
โอ้หลักร้อยก็ไม่ติดต่อนะครับท่านผู้ชมที่กำลังจัดสวนหย่อมหรือจัดตกแต่ง โรงแรมรีสอร์ทเนาะ บ้านคุณแม่เขามีเยอะมากเลยนี่ครับดูสิครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของ กระดาษดำเนาะ นี่ครับแม่เพิ่นปลูกไว้เยอะเลย สวนเพิ่นก็จะมี หญ้าตามธรรมชาตินี่โอ้เยอะมากเลย
เสีย
นี่ครับลักษณะของต้นกระดาษดำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
กระดาษดำเขาเรียกว่า พญาลิงดำไหมครับหรือคนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
อันเมื่อกี้เขาเรียกพญาลิงดำครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันที่สบู่เลือดหรือพญาลิงดำอันเดียวกันแต่ตัวนี้จะเป็น
ยาลิงดำ ค่ะ กระดาษดำ
กระดาษดำ
ค่ะ
เราได้ข้อสรุปตรงนี้แล้วนะครับผู้ชม
ดำ
เพราะว่าหลายคนเขาก็ถกเถียงกันเพราะว่าก็ยังไม่เข้าใจเนาะบางคนก็ จะเข้าใจคนละอย่างเนาะ
ค่ะ
นี่ครับกระดาษดำ
ค่ะ
ฟอร์มนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พอมีอยู่ประมาณ200-300ค่ะ
อ๋อ200-300
ค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมร้านนี้ถูกมากเลยนะครับ200-300ถ้าท่านผู้ชมมาก็มาหาร้านนี้ได้เลยนะครับนี่ครับร้านคุณแม่เขียวเนาะ
ค่ะ
นี่ครับลักษณะของ กระดาษดำตรงหูมันจะไม่มันจะเปิดออกเนาะ
ใช่ค่ะ
ปาดหูออกแล้วก็หลังใบมันจะเป็นลายแบบนี้
ลายเส้นดำ
ลายเส้นดำกระดูกใบดำเนาะ
กระดูกดำ
กระดูกดำนี่ครับกระด
ค่ะ ก้านดำ
ู กใต้ใบมันจะดำเนาะ
ค่ะ
หลังใบจะไม่เป็นสีเงินเนาะเงินเลือดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันคนละอย่างกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปนี้ให้เป็นข้อแตกต่างระหว่างสอง สบู่เลือดหรือพญาลิงดำหรือและต้นกระดาษ
กระดาษดำ
ดำนี่ครับ มันเหมือนกับออดิสภาคใต้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหมมันคนละอย่างกันใช่ไหม
คนละอย่าง
อ๋อท่านผู้ชมมันคนละอย่างกันนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า10 ปีเนาะ นี่ครับสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ฟอร์มแข็งแรงอันนี้ฟอร์มกี่เดือนครับ
2-3 เดือน
2-3 เดือนนะครับท่านผู้ชม สวยมากแข็งแรงโตเร็วเนาะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใกล้ๆ
ใช่
นะครับเนี่ยครับ บ้านพิกัดแม่เพิ่นจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับถนนสาย
รัก
กันทะลักไปขุนหาร
ค่ะ
นะครับถนนกันทะลักขุนหารเส้นอะไรเนาะ3
ไม่รู้
เอาเป็นว่าถนนไป
ขุนหาร
กันทะลักขุนหารนะครับนี่ครับ
ไปขุนหาร
เส้นไปขุนหารเนาะติดถนนเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือต้น กระดาษดำสวยมากแล้วเพิ่นก็ยังมีกับต้นอะไรนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระดาษธรรมดาหรือเปล่าครับ
กระดาษธรรมดาค่ะ
อ๋อกระดาษธรรมดาแม่เพิ่นก็จะปลูกไว้นะครับปลูกไว้เยอะเลยเพราะว่ามีคนมาซื้ออยู่เนาะ
ค่ะ
คนที่นิยมมาจัดสวนนะครับทำโรงแรมรีสอร์ทก็จะมาติดต่อตรงนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
ส่วนมากก็จะมาติดต่อตรงนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยครับเยอะมากเลยนะครับก็ท่านผู้ชมมีก็อยู่ที่บ้านขุดไว้ในใส่กระถางไว้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นกระดาษดำมันมีราคาแล้วเนาะ
ค่ะ
มีราคาแล้วก็ขายง่ายเนาะแม่เนาะ
ได้ค่ะ
เป็นต้นไม้ที่ขายง่ายนะครับเพราะว่าไปถ่ายร้านอื่นเนี่ยต้นใหญ่ๆประมาณปีกว่าๆนี่เขาให้ถึง 2,000 2,000 3,000 ก็มีนะครับท่านผู้ชมเขาขายตามขนาดของอายุและลำต้นเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมเรามาดูไม้พันธุ์อื่นๆราคาแพงไหมครับหรือราคาไม่แพงตรงนี้
ไม่ค่อยแพง
ราคาไม่แพงนะครับเนี่ยครับก็มีจะแม่จะมีไม้อะไรอีกครับนอกจากเป็นพวกบอนพวกอะไรเนี้ย ก็จะมีเป็นนี่
ไม้มงคล
อ๋อส่วนมากแม่จะเป็นไม้มงคลเนาะ
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศที่ปลูกไว้หน้าบ้าน สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมที่ร้านคุณแม่เขียวนะครับเพิ่นก็จะปลูกไม้ประดับหลากหลายชนิดเลยแล้วก็บอนสีบอนดำมาสอบถามชมในรับกระแสวันนี้ก็ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็ขอขอบคุณคุณแม่ครับแม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มามอบความรู้ให้กับช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานและท่านผู้ชมที่รับชมรายการช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับพบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ